สวัสดียามเช้าวันนี้ครับ โอ้โห กำลังกอดน้องชิวใหญ่เลย นี่คือน้องชิวนะครับ ชื่อจริงชื่อชิวเรน ของขวัญวันเด็กปีนี้ครับ เก้า มกราคม สองห้าหกสี่ วันนี้สิบแล้ว เมื่อวานพาไปฉีดยามา ฉีดขาไหนลูก ฉีดขาไหน โอ้ ฉีดขาขวาครับ ฉีดขาขวา เช้านี้ก็ยังอารมณ์ดีอยู่ ว้าว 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 พี่สาวก็ถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ พี่องุ่นเก็บภาพแก้มป่องนะครับ เก็บภาพแก้มป่องเนี่ย แก้มป่องเนี่ย แล้วด้านนี้เราก็แพนมาครับ เราก็จะเห็นถึงบรรยากาศของแสงตะวันและ อะไรเอ่ย อาหารเช้าครับ มื้อนี้หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องนะครับ ผักสลัดก็มี ไก่ก็มี ผักสดก็มี ต้มยำก็มี ผัดผักก็มี น้ำซอสก็มี อันนี้คือ
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์บนปลาช่อน ข้าวผัดนะครับ มีผักแถมอีกนะครับ อันนี้ก็เก็บภาพน้องใหญ่เลย อยู่กับน้องชิวเร่นนะครับ น้องชิว ตุ๊กตาตัวแรก พ่อซื้อให้นะครับ วันเด็กปีนี้ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
มีจะนี่บ่